เรียนออนไลน์กับโรงเรียนความรู้เป็นหนึ่ง ตามแนวความรู้เป็นหนึ่งโมเดล ภาคเรียนที่ 1 หน่วยที่ 4 ระดับชั้นม.3 วิชาคณิตศาสตร์ เรื่องพื้นที่ผิวและปริมาตร ตอนทบทวนพื้นที่ผิวและปริมาตร คลิปนี้ใช้คู่กับหนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐาน คณิตศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เล่ม 1 ของอักษรเจริญทัศน์ เนื้อหาในคลิปนี้จะพูดถึงปริซึมและทรงกระบอก ซึ่งเป็นเนื้อหาความรู้เก่านำมาทบทวนให้เด็กๆอีกรอบหนึ่งนะครับ งานที่ 1 ทดสอบทบทวนพื้นที่ผิวและปริมาตร เขียนตามหัวข้อนี้เลยนะครับ อย่าลืมเขียนหัวข้อไว้ด้านบนด้วย บทที่ 4 พื้นที่ผิวและปริมาตร ข้อแรกเขาถามว่า เขาบอกว่ารูปต่อไปนี้เรียกว่าอะไร อันแรกเรียกว่าอะไรครับ ปริซึมสามเหลี่ยมเนาะ เด็กๆก็เขียนตอบมาเลยวาดรูปและเขียนตอบลงสมุดนะครับ เด็กๆวาดรูป แล้วก็เขียนคำตอบลงสมุดให้ครบทุกข้อนะครับ สำหรับข้อ 2 ถึงข้อ 6 นะครับ ก็เขียนโจทย์ตามที่คุณครูบอกมานี้นะครับ แล้วก็ทำได้เลยนะครับ ลงสมุดนะ เด็กๆครับ เด็กๆทำกันเสร็จแล้วถูกไหมครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเฉลยกัน อันแรกบอกว่า รูปต่อไปนี้เรียกว่าอะไร รูปแรกเรียกว่าคุณครูเฉลยไปแล้วก็คือปริซึมอะไรครับ ปริซึมฐานสามเหลี่ยม แปลว่าตรงไหนเป็นฐาน ตรงที่เขาระบายสีน้ำเงิน ถูกไหมครับ ตรงนี้เรียกว่าฐาน มีฐานเป็นสามเหลี่ยมก็เรียกปริซึมสามเหลี่ยม อ่ะ ไปต่อ ข้อที่ 2 ไม่สิ ข้อที่ 1.2 อันนี้เรียกว่า ฐานมีกี่เหลี่ยมเนี่ย 1 2 3 4 5 เหลี่ยมนะ ตรงนี้นะครับ เป็นฐาน ก็เรียกว่าปริซึมฐานเท่าไหร่ ฐานห้าเหลี่ยม ปริซึมฐานห้าเหลี่ยม ไปต่อ ทีนี้อันนี้เนี่ยใช่ปริซึมฐานสี่เหลี่ยมไหม ก็ใช่ตรงนี้นะเป็นฐานสี่เหลี่ยมได้เหมือนกัน แต่เขามีชื่อเรียกเฉพาะกว่านั้น เด็กๆดูตรงนี้1หน่วย ตรงนี้1หน่วย ตรงนี้นะครับ ที่เป็นฐานมีความยาวที่ เท่ากันทุกด้าน แล้วตรงนี้ก็1หน่วยอีก ฉะนั้นตรงนี้ก็เท่ากันอีก อ้าว ทีนี้เท่ากันทุกด้านเลย เพราะว่าด้านนี้นะครับ เท่ากับด้านนี้ถูกไหม ด้านตรงข้างล่างเท่ากับข้างบน เท่ากันทุกด้านแบบนี้เราเรียกรูปนี้ว่า ลูกบาศก์ครับ เราไม่ได้เรียกปริซึมฐานสี่เหลี่ยมนะ มีใครหลงกลคุณครูหรือเปล่า ทีนี้เราได้ข้อนี้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไป ปริซึมเรียกชื่อตามลักษณะของ ปริซึมนะครับ เรียกชื่อตามลักษณะของฐาน เรียกตามลักษณะของฐาน หรือหน้าตัด นี่ไงที่คุณครูบอกฐาน นี่ก็ฐานนะครับ สามเหลี่ยม ห้าเหลี่ยม แบบนี้นะครับ ต่อไปนะ ข้อที่3 ปริซึมฐานโค้งเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอะไร ฐานโค้งเป็นยังไง ฐานโค้งเป็นแบบรูปนี้ไงล่ะ <laughs> คุณครูก็อุตส่าห์ขึ้นรูปให้แล้วนะ ปริซึมฐานโค้งเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า แบบนี้เรียกว่า ทรง กระบอกนะ ปริซึมฐานโค้งเรียกว่าทรงกระบอกนะครับ ไม่ได้เรียกว่าปริซึมฐานวงกลม ไม่ใช่นะ ทรงกระบอกนะ ไปต่อ พาย r กำลัง 2h เป็นสูตรการหาอะไรของอะไร พาย r กำลัง 2h เป็นสูตรการหาอะไรของอะไร เดี๋ยวครูขึ้นรูปให้สักครู่ นี่นะ เป็นสูตรของรูปนี้แหละ มา พาย r กำลัง 2h นะครับ เป็นการ สูตรการหาปริมาตร ของปริซึมนะ สูตรก็คือพื้นที่ฐาน ไม่ใช่ พอทอนี่ พอทอฐาน คูณสูง นะครับ พื้นที่ฐานของรูปนี้ก็คือ ตรงนี้ไง ซึ่งพื้นที่ฐานของตรงนี้นะครับ เป็นรูปวงกลมสูตรก็คือพาย r กำลังสอง ตรงนี้นะครับเป็นสูงเนาะ หรือภาษาอังกฤษก็คือ h นั่นเอง ตรงนี้ก็คือ h นะครับ สูตรเมื่อมาคูณกันก็จึงได้เท่ากับพาย r กำลังสอง h เป็นตอบว่า เป็นสูตรการหา ปริมาตร ของ จะเขียนว่าปริซึมไม่ใช่ ของทรง กระบอกนั่นเอง ไปต่อ สูตรการหาพื้นที่วงกลมคืออะไรครับ เดี๋ยวคุณครูวาดวงกลม สูตรการหาพื้นที่วงกลมคือ พาย r ยกกำลังสองหรือว่าพายคูณ r คูณ r นั่นเอง r คือ รัศมี ส่วนค่าของพายมีค่า ย้ำประมาณนะครับ ประมาณ 3.141592 ประมาณนี้ละกัน จะได้ไม่ยาวเกินไป หรือที่นิยมก็คือ 2 ตำแหน่ง 3.14 หรือประมาณนะครับ ถ้าเป็นเศษส่วนก็จะอยู่ที่ประมาณ 22 ส่วน 7 นั่นเอง นะ พาย r ยกกำลังสองนะครับ r ก็คือรัศมีนะครับ จากเส้นรอบวงสู่เส้นผ่าศูนย์กลาง ตรงนี้เรียกว่า สู่ จุดศูนย์กลาง ตรงนี้เรียกว่าจุดศูนย์กลางนะครับ รัศมีนะ รัศมีจะเป็น 1 ใน 2 เท่า ถ้าเส้นยาวๆนะครับ เรียกว่า เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ เป็น 1 ใน 2 ของเส้น ผ่าศูนย์กลาง ฉะนั้นเส้นผ่าศูนย์กลางเป็นอะไร เส้นผ่าศูนย์กลางเป็น 2 เท่าของ รัศมีนะครับ ข้อที่ 6 สูตรการหาเส้นรอบรูปของวงกลม อุ้ย ไม่กลมเลย เส้นรอบรูปคืออะไร เส้นรอบรูปก็คือเส้นรอบๆตรงเนี้ย เส้นรอบๆนะครับ ก็คือเส้นตรงนี้แหละ นะ เส้นสีน้ำเงินเนี่ยคือเส้นรอบรูป สูตรการหาเส้นรอบรูปก็คือ2 พาย r จำให้ดีนะครับ2 พาย r ทีนี้เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกรอบหนึ่ง ปริซึมอะไร เรียกตามลักษณะของฐาน ถูกไหม เรียกตามลักษณะของฐาน นะครับ เช่นปริซึมฐานสี่เหลี่ยมนะครับ เป็น3มิติ นะครับ ก็คือ มีพื้นผิว3มิตินะครับ พื้นก็คือมีความสูงขึ้นมานั่นแหละนะ สูตรการหาพื้นที่ สูตรการหาปริมาตร สูตรการหาปริมาตรก็คือพื้นที่ฐาน คูณสูงตามที่คุณครูบอกไปข้างต้นเมื่อกี้ ทีนี้ ผิวข้างนะครับ ผิวข้างเนี่ย เป็นรูป สี่เหลี่ยมเสมอ แล้วก็เป็นสี่เหลี่ยม ผืนผ้าด้วย เพราะว่าถ้าเป็นสี่เหลี่ยม จัตุรัสนะครับ เราเรียกว่าทรงกระบอก เรียกว่าลูกบาศก์ นะครับ สมมุติรูป ปริซึมสี่เหลี่ยม ปริซึมฐานสี่เหลี่ยม ขออนุญาตวาดแบบนี้เลยละกันนะ พื้นที่ฐานก็คือบริเวณนี้นะครับ ส่วนสูงก็คือบริเวณนี้นะครับ เรียกว่าสูงนะ ก็ถ้าฐานเป็นอะไรก็ใช้สูตรนั้นๆนะครับ ไปต่อ ต่อไปทรง กระบอกนะครับ สำหรับทรงกระบอกฐานเป็นรูป วงกลม แต่เวลาเราวาดเป็นวงรีนะ เพราะว่า เวลาเราวาดเราต้องวาดเป็นวงรีนะครับ เพราะว่า มันเป็นการมองเห็นนะครับ วาดตามลักษณะของการมองเห็น ประมาณนี้นะครับ ทรงกระบอกเนี่ย ก็จะมี เรื่องแรกเลยนะครับก็คือ ฐาน หรือ หน้าตัด เป็นรูป วงกลม ตรงนี้นะ ฐานหรือหน้าตัดเป็นรูปวงกลมนะครับ มี3มิติเหมือนกันก็คือมีความสูงเหมือนกันนะครับ สูตรการหาปริมาตร สูตรหาปริมาตรก็คือพาย r กำลัง2 h นะครับตรงนี้เป็น h นะเป็นความสูงนะครับ หรือพื้นที่ฐานคูณสูงนั่นแหละ อันเดียวกันนะครับเมื่อกี้คุณครูย้ำเรื่องอะไรไปอีก พื้นที่ผิวข้างนะครับผิวข้าง เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ไม่เอาดีกว่าอาจจะเป็นจัตุรัสก็ได้นะครับเพราะว่าเวลาเราคลี่รูปนี้ออกมานะ เราก็จะได้รูปแบบนี้แล้วก็จะได้ฝาที่เป็นวงกลม2อัน นะครับ วงกลม2อัน โอเค ทีนี้ เรามาดูเรื่องของ พื้นที่ผิวนะครับ สำหรับเรื่องของพื้นที่ผิวนะก็จะใช้ลักษณะของรูปคลี่ในการหา รูปคลี่ในการหาเช่นเดี๋ยวคุณครูวาดรูปแป๊บหนึ่งนะครับ แบบนี้มองให้เป็นสี่เหลี่ยม นะ รูปอาจจะไม่ค่อยสวยนะครับเพราะว่าคุณครูไม่มีไม้บรรทัดคุณครูวาดใน iPad นะ รูปนี้นะครับเป็นปริซึมสี่เหลี่ยมถูกไหมคุณครูให้ด้านนี้ยาว4เซนติเมตรด้านนี้ยาว4เซนติเมตรแล้วก็ตรงนี้คุณครูให้8เซนติเมตรนะครับ เวลาเราได้รูปคลี่นะครับก็จะได้รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าออกมา ซึ่งสี่เหลี่ยมผืนผ้าจะแบ่งออกเป็น4ด้านเพราะว่าเป็นสี่เหลี่ยมถูกไหมครับ แล้วก็มีฝา2ฝา แบบนี้ ด้านนี้เนี่ยยาว8นะครับตามตรงนี้นะครับก็คืออันเดียวกัน อันนี้ยาวเท่ากันนะครับ4 4ถ้าฐานทุกด้านยาว4ตรงนี้ก็ต้อง4ทั้งหมดนะครับ สูตรการหาพื้นที่ก็คือ2หน้าตัด บวกกับ พื้นที่สี่เหลี่ยม พื้นที่สี่เหลี่ยมนะครับด้านนี้มาจากเส้นรอบรูป เส้นรอบรูปของ ฐานแล้วตรงนี้นะครับเป็นความสูงนะครับ2ฝาตรงนี้2ฝาตรงนี้นะครับก็คือ2คูณกว่าคูณด้านคูณด้านเนาะเพราะว่ามันเป็นคูณ4คูณ4ก็ได้เป็น32ลูก เซนติเมตรยกกำลัง2นะครับ แล้วทีนี้ตรงนี้นะครับยาวรวมกันได้16ก็จะได้รูปนี้นะครับเป็น16คูณ8 8 1 5 48 6 48ทด4เป็น12นะครับ ก็จะได้อันนี้บวกกันนะครับก็จะได้เป็น128บวก32ก็จะได้160นั่นเองนะเด็กๆหน่วยเป็นเซนติเมตรยกกำลังสอง ทีนี้ถ้าเป็นรูปอื่นๆล่ะถ้าเป็นรูปสามเหลี่ยม ถ้าเป็นรูปสามเหลี่ยม นะ ประมาณนี้ละกันนะคุณรูปอาจจะไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ อ่ะคุณครูให้ด้านนี้ยาว6ด้านนี้ยาว6แล้วฐานก็ยาว6แล้วให้ความสูงตรงนี้นะครับ มันติดเอาใหม่เอามาไว้ตรงนี้แล้วกัน อันนี้นะครับคุณครูให้ตรงนี้ยาว10ก็ถ้าหาจากรูปคลี่นะครับ รูปคลี่ก็จะได้รูปลักษณะแบบนี้3ด้านที่ยาวเท่ากัน แล้วก็มี2อันแบบนี้ถูกไหมครับ อ่ะ6 6 6ฉะนั้นด้านทุกด้านก็ต้อง6ด้านตรงนี้ยาว10ถูกไหมครับก็หาจาก2หน้าตัด2หน้าตัด บวกกับเส้นรอบรูป คูณสูง นะครับ2หน้าตัดเป็นรูปอะไร เป็นรูป อะไรอ่ะ สามเหลี่ยม นะครับทีนี้สูตรการหาสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับก็จะมีสูตรที่มีลักษณะพิเศษก็คือรูท3ส่วน4นะครับรูท3ส่วน4ด้านกำลัง2ซึ่งอันนี้เนี่ย รูท3ส่วน4ด้านคือ6คูณ6ทีนี้จำสูตรนี้ไว้ให้ดีสามเหลี่ยมด้านเท่า พื้นที่หาจากรูท3ส่วน4ด้านยกกำลัง2สูตรนี้จำให้แม่นจำให้ยำใช้บ่อยมาก นะ ก็ตัดกันนะครับอันนี้ได้2เนาะ3 2อันนี้ตัดได้อีกเป็น3เราก็ตอบได้ว่าเป็น3 3คูณ3เป็น9รูท3นะครับเส้นรอบรูป6บวก6บวก6เป็น ตรงนี้ยาว18ถูกไหมครับเส้นรอบรูปก็คือ18คูณ10ได้180เนาะเราก็เอาอันนี้บวกกันนะครับ180บวก9รูท3ก็จะเป็นคำตอบนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูพื้นที่ผิวของทรงกระบอกเมื่อกี้ข้อเมื่อกี้นะครับคุณครูไม่ได้ลงลึกนะคุณครูก็เลยไม่ได้เขียนสรุปให้ว่ามันตอบเท่าไหร่นะ อ่ะ อันนี้เนี่ยหาจากฝาเหมือนกันรูปคลี่ออกมาก็จะมีลักษณะเป็น ประมาณนี้2ฝานะครับ ซึ่งคุณครูให้รัศมีรูปนี้เนี่ยยาว7เซนติเมตรก็แล้วกันนะ ถ้ารัศมีรูปนี้ยาว7เซนติเมตรตรงนี้ก็ต้อง7เซนติเมตรแล้วตรงนี้มาจาก อะไรเอ่ยมันห่อหุ้มอยู่ก็เลยเป็น เส้นรอบวงเนาะแล้วตรงนี้เป็นความสูงคุณครูให้สูงเท่าเดิมเลย10คิดง่ายดีนะครับ ฝา2ฝานะครับ2หน้าตัดก็คือ2คูณ22ส่วน7พาย r กำลัง2คือ7คูณ7ตัดกันนะครับได้44คูณ7 7 1 7 2 7 4 28 308ถูกไหมครับ cm กำลัง2แล้วทีนี้ก็มาหารูปนี้นะครับรูปนี้ก็จะมีเส้นรอบวงคือ2คูณพายคูณ r คือ7แล้วคูณความสูงได้เลยนะครับ7ตัด7นะครับได้440นะครับ เอามา รวมกันก็จะได้308บวก440นะครับก็จะได้เป็น748เซนติเมตรยกกำลัง2นะครับประมาณนี้สำหรับ ทรงกระบอกนะครับเดี๋ยวเราไปทำ แบบฝึกหัด1งานนะครับก็จะจบคลิปนี้แล้วนะ